สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ ขณะนี้นะคะเวลา สิบสองนาฬิกานะ เวลา สิบสองนาฬิกาที่ยุโรปนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาที่เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับนะคะ กับการอ่า อะไรเอ่ยนะคะ พยากรณ์อ่าพยากรณ์ทิศทางนะคะ พยากรณ์ชะตา พยากรณ์นะคะทิศทางกราฟทองคำในตลาด Forex ในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ กับใครเอ่ยนะคะ กับแม่มดเทรดเดอร์นะคะ กับครูแอนนี่เนาะครูแอนนี่นะคะ แพทย์แผนจีน แพทย์แผนยุโรปนะคะ แล้วก็นักบำบัดทางด้านจิตวิทยา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตผู้เชี่ยวชาญ การวางแผนชีวิตนะคะ วางแผนการลงทุนทำธุรกิจแล้วก็ นัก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 นะคะ นักลงทุนเก็งกำไรในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ที่เมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นะคะ เทรดเดอร์คุณครูสอนเทรดเดอร์นะคะในตลาด Forex นะคะทุกคนค่ะกับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์อยู่ที่ไหนนะคะก็สามารถเทรดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ไหนก็สามารถเทรดได้ขอเพียงวันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนมีความรู้นะคะอ่ามีประสบการณ์แล้วก็นะคะ มีอ่าจิตนะคะมีเป้าหมายที่แน่ชัดว่าอยากเป็นเทรดเดอร์อยากใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพในทุกๆมิติเหมือนกับครูแอนนี่นะคะวันนี้วันอังคารเนาะอ่าวันอังคารนะคะ อ่าที่คลินิกพักแต่ เราก็ไม่ได้พักทำกำไรนะคะอาชีพหลักของครูแอนก็คือการเป็นแพทย์รักษานั่นเองนะคะส่วนอาชีพรองก็นี่เลยนะคะทุกคนค่ะกับ อ่านะคะ การเรียกว่านะคะการเทรดทำกำไรในตลาด Forex นั่นเองซึ่งนะคะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มหัศจรรย์มากๆนะคะเป็นอาชีพที่ครูแอนเนาะมีโอกาสได้มาเจอนะคะเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะคะด้วยการ ฝันนะคะด้วยความฝันด้วยความปรารถนาด้วยแรงอธิษฐานว่านะคะอยากมีชีวิตที่มีอิสระนะคะอยากมีอิสรภาพอยากมีอาชีพอยากมี งานนะคะอยากมีเวลาเป็นของตัวเองเนาะอยากท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะอ่าไม่อยากมีความรับผิดชอบมากเพราะว่าเมื่อก่อนแกรนทำธุรกิจนะคะธุรกิจสปาเนาะมีธุรกิจอยู่ในเมืองเบิร์นนะคะในใจกลางเมืองเบิร์นนี้นะคะประมาณอ่าสี่สาขานะคะแต่เนื่องจากว่าเนาะ เมื่อเราเป็นนักธุรกิจนะคะ มันมีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ มีรายได้ก็ต้องมีรายจ่าย เมื่อเรามีนะคะ ธุรกิจหลายสาขาเราก็ต้องมีพนักงาน โอ้นะคะ ทุกคนค่ะคือความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ จนเนาะลูกๆของครูแอนก็กำลังจะโตแล้วนะคะอ่าครูไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ได้มีอิสรภาพในชีวิตเลยนะคะ ไม่ค่อยได้เที่ยวเนาะเออนะคะทำงานอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นครูจึงฝันและครูจึงปรารถนานะคะที่อยากจะอ่านะคะใช้ชีวิตแบบคนออนไลน์ แล้วเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้วครูแอนก็ได้ออกมาเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนการทำออนไลน์เนาะในตลาดอ่าในตลาดออนไลน์นะคะ ฝึกฝนเรียนรู้นะคะต่างๆ แต่สุดท้ายนะคะครูครูก็คิดว่าอาชีพต่างๆนี้นะคะ มันไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เป็นเป็นมีความอิสระแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นแหละเนาะวันหนึ่งนะคะทำให้ครูแอนเนาะเจอผู้ชายคนหนึ่งอ่ายืนอยู่ข้างสะพาน แล้วเขาก็เขียนว่าชีวิตของเขานะคะ มีอิสรภาพมาก โดยที่เขาไม่ต้องขายของไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะนั่นแหละค่ะทำให้ครูแอนฝันแล้วก็อธิษฐานนะคะ จนวันหนึ่งเนาะจักรวาลก็อ่านะคะอ่าเรียกว่านะคะอ่าจักรวาลก็ส่งเพื่อนของครูแอนนะคะ เพื่อนหรือว่าลูกค้าก็ว่าได้นะคะ หรือว่าอ่าลูกค้าแล้วกันเนาะเป็นเพื่อนคนสวิสนะคะอ่ามาใช้บริการที่คลินิกของครูแอนเนาะซึ่งเขาเป็นทำงานนะคะอ่าเกี่ยวกับ Financial ในธนาคารเนาะนั่นแหละค่ะทำให้เราเนาะทำให้ครูแอนได้รู้จักตลาด Forex นะคะ หลังจากนั้นก็เรียนรู้นะคะ เรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะ ลงเรียนกับโค้ชครูนะคะอ่าที่ต่างประเทศเนาะจนทำให้วันนี้นะคะอ่าครูแอนสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถนะคะเขาเรียกว่าอ่านะคะเรียกว่าอะไรนะคะ เข้าใจในตลาด เพราะหนึ่งเรามีประสบการณ์เราเรียนรู้นะคะ เราฝึกฝนเราทำทุกวันนะคะทำให้เราสำเร็จในอาชีพนี้นะคะ หลังจากนั้นจึงทำให้ครูแอนนะคะส่งต่ออาชีพนี้ให้กับเพื่อนๆที่ครูแอนรักนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้อ่ากัลยาณมิตรทั่วไปบนโลกออนไลน์นั่นเองอ่ะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ อย่าพูดมากไปแล้วนะครูแอนวันนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์กราฟนะคะในตลาด Forex กันเนาะวันนี้นะคะวันอังคารที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนะคะ อีกสองอาทิตย์ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ วันนี้เนาะ ตลาดนะคะ ดี เอ็กซ์ วาย เนาะเปิดตลาดเนาะ เปิดตลาดมานะคะอ่า เปิดตลาดมาก็เป็นชนี้นะคะ ดูต้องไปตั้งค่าก่อนนะ อ่ะนะคะมาแล้ว ดี เอ็กซ์ วาย นะคะทุกคนเนาะวันนี้นะคะตลาดเปิดมาเนาะโอ้นะคะ ดี เอ็กซ์ วาย เนาะทำไฮที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งห้าศูนย์ ทำนะคะทำโลที่ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดสามศูนย์ ส่วนทองคำนะคะทำไฮที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง อ่านะคะทำไฮเนาะทำโลที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ โอ้ ส่วน NASDAQ นะคะ NASDAQ เนาะทำไฮที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะคะทำโลที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะทุกคนค่ะทำไฮที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก ทำโลที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบสาม อ่านะคะรอย่อบ่ายนะคะกลุ่มหุ้นเนาะ แล้วก็นะคะอ่า ยู เอส สามสิบ นะคะ ยู เอส สามสิบ ทำไฮที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ ทำโลที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ส่วน xauusd นะคะทำไฮที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกแปดสอง นะคะทำโลที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสามหกเก้า จี บี พี ยู เอส ดี นะคะทำโลโอทำไฮนะคะที่ หนึ่งจุดสามห้าสองหนึ่งห้า ทำโลที่ หนึ่งจุดสามสี่แปดสามเก้า นะคะทุกคน ส่วน xauusd นะคะทำไฮที่ หนึ่งจุดโอ้นะคะ หนึ่งจุดแปดศูนย์หนึ่งสี่เก้า นะคะทำโลที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสามเจ็ดสอง อ่านะคะอ่า xauusd ขึ้นเนาะนี่ก็สามารถ sell ได้นะคะ ส่วน อี เจ นะคะทุกคน อี เจ ทำไฮที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าเก้าเจ็ด ทำโลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าหกห้า นะคะ จี เจ เนาะทำไฮที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดสองแปด ทำโลที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสองสาม นะคะ รอ sell ได้นะคะ ส่วน ยู เจ นะคะ ยู เจ มาขึ้นมาทำไฮอีกแล้ว ทำไฮที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์แปดสอง ทำโลที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุ จุดห้าศูนย์เจ็ด นะคะ ส่วน ยู แคท นะคะ ยู แคท ก็ทำ High ที่ หนึ่งจุดสามแปดสองศูนย์เจ็ด ทำ Low ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้า สามหนึ่ง นะคะ อ่า ส่วน ยู ฟรังนะคะ ยู ฟรังทำ High ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์แปดสามศูนย์ นะคะ ทำ Low ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ อ่า นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนนะคะ ออสเตรเลีย ยู เอส ดี เนาะ ทำ High ที่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกสี่เก้าห้าสี่ ทำ Low ที่ ศูนย์จุดหกสี่เจ็ดสี่แปด นะคะ ส่วน เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะคะ ทำ High ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าสองแปดหนึ่ง นะคะ ทำ Low ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าศูนย์ห้าหก อ่า นะคะ ส่วนนะคะ คู่เงินเนาะ เราก็รอนะคะ รอย่อขึ้นแล้วก็ sell ได้นะคะ ทุกคนเนาะ ส่วน อ่า นะคะ น้ำมันเบรนท์เนาะ ทำ High ที่ หกสิบหกจุดแปด สี่เจ็ด นะคะ ทำ Low ที่ หกสิบหกจุดศูนย์สองแปด นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ อีกตัวหนึ่งก็ทำ High ที่ หกสิบสามจุดห้าเจ็ดหนึ่งสี่ ทำ Low ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดศูนย์แปด นะคะ ทุกคนค่ะ อ่า ยังใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ยังใช้ได้อยู่ ยังมีแบตอยู่นะคะ ทุกคน ส่วนนะคะ ส่วน อ่า นะคะ บิตคอยนะคะ บิตคอยเนาะ ทำ High ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้า ทำ Low ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็รอย่อ buy ได้นะคะเนาะ อ่า โอ้ ทองคำนะคะ ทุกคนขึ้นมา สามพันสามร้อยสิบสี่ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะคะ อ่า มากันค่ะ วันนี้เรามาดูตลาดทองคำกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะ อ่า เทรดหน้าไหนนะคะ เราจะเทรดหน้า buy หรือว่าหน้า sell นะคะ กราฟขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ กราฟขึ้นมาแบบนี้ เราสิ buy หรือว่าเราสิ sell ดีนะคะ อ่า เราจะ buy หรือเราจะ sell ดีนะคะ อ่า นะคะ ทุกคนค่ะ จากลักษณะกราฟเนาะ วันนี้นะคะ อ่า ไปที่ time frame day หนึ่งนะคะ ทุกคนไปที่ time frame day หนึ่งนะคะ day หนึ่งก็นะคะ เป็นแท่งเขียวนะคะ แท่งเขียว bullish นะคะ เรียกว่า bullish เนาะ แท่งสีเขียวนะคะ ขาขึ้นเรียกว่า bullish ขาลงเรียกว่า bearish นะคะ อ่า เป็นสีเขียวขึ้นมาที่นะคะทำ high ใหม่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ อ่า ส่วนนะคะ เอช สี่ นะคะ เอช สี่ ก็แท่งเขียวขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ แท่งเขียวขึ้นมาเนาะ อ่า ส่วนนะคะ เอช หนึ่ง นะคะ โอ้ เอช หนึ่ง นะคะ เอช หนึ่ง ก็เป็นแท่งเขียวนะคะ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังอยู่ใต้เส้นศูนย์อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เอช หนึ่ง ก็ถือว่าอยู่ใต้เส้นศูนย์อยู่นะคะ อ่า ไปที่ Time Frame สามสิบ แน่นอนนะคะ เขียวขึ้นมาตลอดเลย อ่า นะคะ เขียวขึ้นมาตลอด อ่า ไป เอ็ม สิบห้า กันนะคะ เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็เป็นแท่งบูริชขึ้นมานะคะ อ่า วันนี้นะคะ ตลาดเปิดที่ อ่า ตลาดเปิดที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสาม นะคะ หลังตลาดเปิดเนาะ กราฟก็ไปทำโรที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ทุกคนค่ะ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า เนาะ อ่า นะคะ อ่ากราฟไปทำโลนะคะที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็น้องก็เบรกนะคะ ราคาเปิดขึ้นมาจนมาทำไฮนะคะที่ สามพัน นะคะ สามร้อยสี่สิบห้า ถึงไหมเอ่ยนะคะ อ่า สามพันสามร้อยสามสิบสี่ นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ มีข่าวสารอะไรบ้างเอ่ยนะคะ มีข่าวสารอะไรบ้างเอ่ยนะ เราไปดูนะคะ ตารางข่าว Forex Factory นะคะ Forex Factory ว่าวันนี้นะคะ มีข่าวเศรษฐกิจอะไรบ้างเนาะ เราเป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนนะคะ เราก็ต้อง อ่าดูตารางข่าวเศรษฐกิจ ซึ่ง Forex Factory นะคะ ก็คือตารางข่าวเศรษฐกิจนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะ วันนี้ไม่มีข่าวอะไรนะคะ แต่อ่าแต่ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งเนาะ มีข่าว ซี พี ไอ นะคะ ของแคนาดาเนาะ ซี พี ไอ นะคะ อ่า ของแคนาดาเนาะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ มี อ่า มี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ Herr Bowman Speak แล้วก็ Herr Bowman อีก speak ช่วงดึกนะคะ แต่ข่าวสำคัญใหญ่ๆ ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะนะคะ แล้วไปดูข่าวเศรษฐการบ้านเมืองนะคะอ่าดูข่าวเศรษฐกิจโลกแล้วนะคะ ก็ต้องไปดูข่าวอะไรเอ่ย ข่าวบ้านเมืองเรามีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ไปดู บี บี ซี นะคะ บี บี ซี มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ อ่านะคะ ก็มีการนะคะ อ่า สรุปเนาะ เซเลนกี้นะคะอ่าคุณเซเลนกี้เนาะ ก็ อ่า ไปพูดนะคะไปประชุมกับคุณลุงทรัมป์เกี่ยวกับการสงบศึกนะคะการหยุดนะคะการพักศึกนั่นเองเนาะ ข่าวไม่มีข่าวสงครามอะไรนะคะเออไม่มีข่าวสงครามอะไร งั้นเราก็ไปนะคะดูกราฟต่อเนาะวางแผนเทรดกันนะคะ อ่ะนะ กราฟนะคะขึ้นมาที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม นะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ยอ่ะ กราฟขึ้นมา สามพันสามร้อยสี่สิบสาม เดี๋ยวแกรนนี่นะคะจะ ก็กลับกล้องไม่ได้เราไม่ได้ไลฟ์อ่ะนะคะ ราคาปัจจุบันอ่ะกลับมาทางนี้เนาะ อืมกราฟนะคะนี้เนาะ กราฟนะคะ Time Frame เอ็ม สิบห้า เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นราคาเปิดนะคะนี้ราคา low ราคา high เนาะ ถามว่าวันนี้นะคะ อ่าเนื่องจากกราฟมาชนแนวต้านเมื่อสักครู่นะคะ อ่า เราจะเนาะเราเป็น day trade เราจะทำยังไงดีนะคะจริงๆเนาะถ้าเราจะเทรดตามเทรนด์นะคะเราต้องรอย่อ buy นะคะ buy ที่ไหนเอ่ย buy ที่เดิมนะคะ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยสามสิบ นะคะทุกคนแต่ตอนนี้บ่ายแล้วนะคะกราฟก็ได้ขึ้นมาทำ high นะคะที่ สามพัน นะคะ เอ่อ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะคะถามว่าโอ้แล้วตอนนี้ทำไงดีคะครูแอนค่ะเนื่องจากช่วงนี้นะคะกราฟเนาะกราฟเป็นกราฟ sideway นะคะทุกคนกราฟเป็นกราฟ sideway เนาะ เราจึงนะคะเออสามารถเทรดได้ทั้งสองหน้าก็คือหน้า sell แล้วก็หน้า buy เนาะ แล้วเราจะ sell ตอนไหนคะครูแอนนี่ค่ะก็ sell ตอนนี้ละค่ะนะคะอ่า สามารถ sell ตอนนี้นะคะ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะคะอ่า สามร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็ ที พี สามร้อย จุด ห้าร้อย จุด พัน จุดนะคะ ตามจังหวะกราฟ แต่เป็นไปได้นะคะ ช่วงเย็นเนาะกราฟหน้าจะลงไปนะคะ น่าจะนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็นะคะอ่าจุด sell ต่อไปก็คือ สามพันสามร้อยห้าสิบถึงห้าสิบห้า นะคะ อ่าก็คือเนาะ high เดิมของเมื่อวานถ้าน้องขึ้นถึงนะคะ เราก็ไป sell มาจากตรงนั้นเนาะ ส่วนนะคะหน้า buy ก็ที่เดิมนะคะ สามพันสามร้อยสามสิบ นะคะ สามพันสามร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะคะ วันนี้ก็นะคะ อ่าจบนะคะ การเทรดเพียงแค่นี้นะคะ การวิเคราะห์เนาะกราฟนะคะ เพียงแค่นี้เนาะ จริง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  อ่านะคะ ก็จบนะคะการวิเคราะห์กราฟนะคะ ทองคำวันนี้ วันนี้แกรนนี่ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ แล้วก็อ่าขอให้ทุกคนนะคะ เป็นเทรดเดอร์ เรียกว่านะคะเป็นเทรดเดอร์ที่ ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง แล้วก็อ่านเรียนเขียนอ่านนะคะเนาะ อยากเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะคะ เราช่วยคุณได้เนาะกับ ใครเอ่ยนะคะ อ่ากับ แม่มดเทรดเดอร์ MTM The Professional Academy of Trader นะคะทุกคนค่ะป่าเดี๋ยวครูแอนนี่ก็จะ ไปเดินต่อนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนาะที่นะคะสนใจ อยากเรียนรู้นะคะ อยากใช้ชีวิต แบบมีอิสรภาพ อยากเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะคะอ่าสามารถเข้าออกนะคะ อ่าเทรดได้อย่าง มั่นใจเนาะ เรานะคะ เอ็ม ที เอ็ม เราก็มีคอร์สดีๆนะคะ ไว้ เสิร์ฟให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะ ทั้งคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็คอร์สสำหรับคนที่อยากฝึกฝนพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่บรรยากาศในเมืองเบิร์น วันนี้นะคะทุกคนค่ะ อ่า วันหยุดของครูแอนนี่นะคะ เออหยุดทุกวันเที่ยวทุกวันนะคะ ทำกำไรทุกวัน อ่านะคะ นี่คือสะพานแห่งความรักสะพานแห่งความสุขความสำเร็จสะพานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟืออันนี้ก็คือเส้นทางที่ครูแอนไปคลินิกของครูแอนนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเมืองเบิร์น นั่นก็คือ รัฐสภานะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย